จะเว้าเรื่องสูงวัย ช่องทางการทำอาชีพ อยู่บ้านเฮากับอยู่ออสเตรเลียกับอยู่นี่เนาะค่ะกับอยู่ต่างประเทศเนาะ สำหรับ Lunee นะคะ <coughs> อันนี้เว้าความจริงเนาะพี่น้อง ห้าสิบแปดปี ประสบการณ์การทำงาน บ่มี เคยแต่ทำ ธุรกิจของตัวเองเฮ็ดแต่เคยเฮ็ดแต่กิจการของตัวเองบ่แม่นธุรกิจใหญ่โตดอกพี่น้อง ก็ธรรมดากอกๆแก๊กๆนี่ล่ะ <coughs> ที่นี่เวลาสมัครงาน เวลาสิทำงานเนาะทำเป็นกิจลักษณะเข้าระบบเสียภาษีนู่นนี่นั่นถูกต้องสิเนาะ ถ้าไม่ใช่งานงานถึงเป็นงานคลีนเขาก็ต้องเอาไปฝึก ฝึกอบรม งาน อ่าน้ำร้านอาหารน้ำหยังสิเขาก็ต้องมีช่วงทดลองงานเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าจะทำแบบสมบูรณ์แบบคือพลเมืองของเขาน่ะก็ต้องไปจบ หลักสูตรไปเรียนให้จบหลักสูตรของเขาระยะสั้นระยะยาวรุ่นนี้ก็พูดบ่อยๆระยะสั้นก็สองอาทิตย์นั่นสิเนาะ อย่างที่จะไปเรียนเนี่ยประมาณปลายเดือนนี้ กลับมาจากบิดเบิร์นพอดี <laughs> ไปเรียนบาริสต้าจะไปเรียนอยู่นะคะจะตั้งใจเรียนจะเป็นเด็กนักเรียนที่ดี พอเรียนจบครูก็จะเขาก็จะส่งไปฝึกงาน ไปฝึกงานก็คือฝึกในสถานประกอบการจริงสมมติว่าเขาฝึกไปเขาส่งไปฝึกที่สโมสร ที่นี่สโมสรคลับต่างๆเนาะ จะมีอยู่เยอะ ถ้าเราผ่านงานแล้ว ตรงที่ที่ที่ไปฝึกงานแล้วเขารับจังสิเนาะก็จะทำ เฮ็ดลองเบิงมีแนวมาบอกพี่น้องฟังนะ แต่ว่าเท่าที่อ่าขอบอกตรงประเด็นก่อน อายุหลาย ช่องทางการทำงานทำเงิน อยู่เมืองนอกกับอยู่บ้านเฮา หม่องใดมีช่องทางหลายกว่ากัน สำหรับ Lunee คิดว่าอยู่บ้านเรา อยู่บ้านเรา เจ้าอยากเฮ็ดหยังก็ตาม สมมติว่า Lunee เคยเคย ยิงแอดโฆษณาขายของในในเพจเนาะ ในเพจ Facebook เนาะ ก็จ้างคนมาสอน แต่ว่าพอเรียนประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ ถ้าปนันกะตอนนั้นยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้คุ้นชินกับกับระบบออนไลน์กับหยังเท่าใดเนาะค่ะแล้วเราอายุมากแล้วการเรียนรู้มันก็จะจะไม่ไม่เหมือนวัยรุ่นเนาะก็ยังทำได้ไม่ดี ขนาดว่าเฮ็ดได้บ่ดีกับกับกับพ่ออยู่เด้พี่น้องพ่ออยู่พ่อกินอยู่เด้ค่ะ มามาคิดเบิ่งแล้วการใช้ชีวิตของของฝรั่งกับ กับเฮาเนี่ยกับคนบ้านเฮาเนี่ย กับคนไทยเนี่ยเอาเว้าตรงๆเนาะ มันต่างกัน ส่วนมากเท่าที่ Lunee เห็นนะคะ เขาจะมีวินัยทางการเงินเขาสิบ่หนาใหญ่ใจโตเลี้ยงกันบึบบับบึบบับจังซี่ไหมคะ เฮาสิคิดว่าเขาขี้เหนียวบ่บ่แม่น อันถ้าคิดกับว่านิสัยบ้านเฮานี่ก็สิว่าขี้เหนียวอยู่แต่ว่า เขาสิ มี ทำงานมีเงินแบ่งเงินเป็นสัดเป็นส่วน ส่วนเก็บเขาก็เก็บ ส่วนกินเขาก็กิน เขากินเขาก็กินคุณภาพไหมคะ ของที่ขายในห้างนี่เขาเขาไม่ได้มีตลาดสดเหมือนเหมือนบ้านเราเนาะ อันตลาด อ่าเปิดท้ายคันบ้านเฮาว่าตลาดเปิดท้ายตลาดนัดจังซี่เนาะ ก็จะนานๆมีทีแต่ว่ามันไม่ได้มีของครบเหมือนในห้าง พี่น้องส่วนมากตลาดนัดก็สิแพงอยู่เด้ค่ะพวกผักผลไม้นี่ก็จะเป็นออร์แกนิกเนาะ ออร์แกนิกก็จะราคาสูงกว่าทั่วไปเหมือนบ้านเราค่ะ เหมือนบ้านเรา ที่นี่ บ้านเฮาเนี่ย พี่น้องช่องทางทำกินน่ะมันหลาย แต่ว่าเฮาต้องรู้จักกินรู้จักใช้รู้จักเก็บมั้งสิแม่ ฉันว่านะมันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่หรอก อยู่นี่คือกัน คนที่แบบว่า เขาเฮ็ดงาน มันก็อยู่ที่ลักษณะงานด้วยเนาะก็เหมือนก็เหมือนบ้านเรากันเขาเฮ็ดงาน อัน ที่ใส่ความสามารถความชำนาญหลายๆจังซี่บ้านเฮาจังซี่เงินเดือนก็เป็นแสนคือกันเด้ซุมเพิ่นเฮ็ดงาน อันนี้เนาะ
Sorry, I don't speak Russian.
พี่น้อง
English?
พ่อใหญ่เราเปิดอันโทรศัพท์แฮงเราบ่รู้ว่าฉันกำลังเว้าโทรศัพท์อยู่ <laughs> โอ้เว้าวิดีโออยู่ อยู่นี่ ถ้างานที่เงินเดือนเยอะๆค่าตอบแทนหลายๆ เฮาเฮ็ดบ่ได้คือคนของเขาดอกค่ะอันนี้พูดความจริง เราไม่ได้แตกฉาน ด้านภาษา เขาไม่ได้ปิดกั้น แต่ว่าเฮาบ่ได้แตกฉานขนาดนั้น บอกตามหลักความจริงเนาะเหมือนฝรั่งไปอยู่บ้านเรา บ้านเรายังกำหนดลักษณะงานว่างานไหนต่างชาติทำได้ไม่ได้เนาะสมมุติว่าเขาไปทำธุรกิจนู่นนี่นั่นสิเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ เท่าที่รู้เขาไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าเจ้าต้องมีความสามารถอีหลีไหมคะถึงถึง ขนาดคนที่เขามาวีซ่านักเรียนเขาเก่งภาษาเนาะเขามีความรู้สิเนาะ ถ้าแล้วไปทำถ้าทำงานที่แบบว่างานดีเงินเดือนดีจังซี่ ทำไปแล้วระยะหนึ่งถ้าเจ้าบ่อันนี้เจ้าก็ไปต่อบ่ได้คือเก่า พี่น้อง เพียงแต่ว่าค่าตอบแทนมันสูง ที่นี่ทำงานเขาคิดเป็นชั่วโมงเนาะยี่สิบกว่าเหรียญสามสิบสี่สิบกว่าเหรียญ ชั่วโมงละพันกว่าสิเนาะ แต่ว่า เจ้าก็ต้องเฮ็ดงานให้เขาคุ้มอีหลีเพราะที่นี่เขาทำงานอย่างร้านอาหารเขาเปิดแค่ ช่วงกลางวันอาหารอาหารเที่ยงของเขานี่ สามชั่วโมง ยามมื้อแลงอีกสามหรือสี่ชั่วโมงสิไหมคะเขา ในสามหรือสี่ชั่วโมงนี่ มีทั้งลูกค้า เขาย่างเขาไปกินย่างเขาไปอ่าเขาเรียก walk in เนาะแล้วก็อ่าจองคิวจองจองโต๊ะไว้ล่วงหน้าสิไหมแล้วก็สั่งกลับบ้านนั่นเสีย เจ้าต้องเฮ็ดให้ทันเฮ็ดให้ทันเวลาที่นี่เขาจะกำหนดเวลาเป๊ะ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 สมมติว่า ลูกค้าสั่งอาหารไปกินที่บ้านแล้วทางร้านเขานัดหกโมงสิ เขานัดหกโมงพร้อมกันสิบยี่สิบยี่สิบกล่องสิเนาะ เจ้าต้องเซตตรงเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นคนทำงานก็ต้องเฮ็ดงานให้มันทันเวลาไหมคะ ทำงานแข่งกับเวลาอย่างมากบ่ได้แบบว่ายิ่งยาวขายแต่เช้าเท่าค่ำมาจนดึกดื่นเที่ยงคืนจังซี่คือบ้านเฮาไม่ใช่เขาขายตามเวลา เขาเปิดตามเวลาคนทำงานก็ต้องทำงานให้ทันเวลาสิแม่ อ่ากลายเป็นว่าทำงานหนักอยู่นะคะ เป็นงานหนักอยู่เลยสำสำสำหรับรุ่นนี้นะคะ นั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ ค่าตอบแทนสูงแต่ว่าค่าเช่าบ้านก็แพง ค่าเช่าบ้านนี่แพง มันก็จะไปหนักตรงนั้นแหละ ตรงค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่ ได้ค่าตอบแทนสูงก็จริง อันนี้อันนี้ในในมุมมองของ Lunee เนาะค่ะ ที่นี่ถ้าอยู่บ้านเราอย่าง Lunee นี่ เป็นเป็นเป็นอาชีพอิสระมาตลอดนั่นสิ ทำร้านดอกไม้ขายดอกไม้ออนไลน์คือหยังสิมันเป็นภาษาบ้านเฮาเป็นบ้านเฮาเป็นการเรียนรู้กันเรียนรู้แบบแบบ แบบขั้นตอนแบบบ้านเฮาสิมันง่ายไหมคะพี่น้อง สำหรับ Lunee นะคะคิดว่ามันง่าย อีอีหลีค่ะ ถ้าสู้ ตั้งใจสู้ สู้อยู่บ้านเฮาก็มีช่องทางคือกันพี่น้อง อันอันนี้ก็ให้แง่คิดเนาะบ่รู้สิเว้าเนี่ยเป็นคนที่พูดแบบว่าพูดจริงจังแล้วเว้าบ่เก่ง บางทีตั้งกล้องพูดนี่ไม่แทบไม่มีหัวข้อด้วยซ้ำเป็นแบบว่า เว้าแบบอันนี้ไปอยู่นะค่ะแต่ว่ากะ ก็อยากเว้าเนาะอยากเว้าให้พี่ให้น้องฟังนะคะ ว่า ช่องทางทำทำกินเนี่ยอยู่บ้านเฮาก็ก็มีหลายคือกัน อยู่บ้านเฮาเฮ็ดแล้วเฮาไปขายตลาดนัดคือหยังสิตลาดนัดบ่อึดบ่อยาก ว่าแต่เจ้าเฮ็ดได้เจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ดเจ้าไปจังซี่เนาะ ได้ขายขายออนไลน์ขายหยังหมู่นี่ค่ะ อยู่นี่นี่อู้อู้ยากทุกขั้นตอนมีมีระบบระเบียบแบบแผน ทุกอย่าง แฮ่งเฮาบ่ บ่บ่เป็นภาษาบ่เก่งภาษาน่ะแม่นเก่งก็บางทีก็ ทุกอย่างมันมันมันอยู่ในออนไลน์ไหมคะ แม้แต่จองคิวซื้อจองคิวไปขายของตลาดนัดจั่งซี้ ก็ได้ต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาจั่งซี้แหม เข้าไปส่งอีเมลไปหาเขา ถึงโทรติดต่อก็ต้องมีส่งเอกสารหลักฐานนู่นนี่นั่น ยากอยู่พี่น้องบ่บ่แม่นง่ายๆค่ะไม่ไม่ใช่สวรรค์นะคะ พูดตรงๆไม่ใช่สวรรค์ ถ้าคุณสู้ถ้าสู้อยู่บ้านเฮาได้น่ะหรือถ้ามีเงินเดือนเยอะน่ะสี่ห้าหกหมื่นขึ้นนั่น บ่ต้องคิดว่าอยากมาอยู่ทางนี้หรอกค่ะ ถ้าคุณจะมาน่ะ มามาและถ้าถ้ามาด้วยวีซ่าคู่ครองเนาะ มาด้วยความรัก มาด้วยความรัก รักกันทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่เราเรารักเขาฝ่ายเดียว เรารักเขาฝ่ายเดียวมันก็จะไปไม่รอด รักกันทั้งสองฝ่าย มันจะอยู่ได้ อุปสรรคปัญหาหลายอย่างที่ บางที่เราบ่สามารถเว้าให้กันฟังในในคลิปใดก็มี พี่น้อง เราต้องหาข้อมูลหลายๆอย่างหลายๆหลายๆช่องหลายๆด้าน บางคนเขาก็พูดในมุมที่เขาสัมผัส อย่าง Lunee ก็พูดใน ในส่วนที่ Lunee รู้และสัมผัส ต่างสถานที่ ต่างเมือง ต่างอาชีพต่างสังคมมันก็จะพบปะมันก็จะสัมผัสและรู้ได้ไม่ไม่เหมือนกัน มันบ่แม่นสังคมคนไทยไหมคะเฮาอยากรู้หยังเฮาได้ข้อมูลเฮามีข้อมูลเฮาหาข้อมูลได้เหมือนจังซี่นะอยู่นี่มันมันบ่แม่นแค่จะพูดกับกับแฟนของเรานี่ เอาให้มันพูดเข้าใจกันได้นั่นเถาะจังซี่นะ แม่นอีหลีเด้อพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างบ้านเราสะดวกกว่าเยอะ สำหรับเราสำหรับคนไทย การหาหมอการหยังจังซี้เจ็บไข้ได้ป่วย การเข้าถึง การเข้าถึงโรงพยาบาลเข้าถึงหมอ บ้านเฮาง่ายกว่าหลายบ่ได้มีขั้นตอนสลับซับซ้อน อยู่นี่เจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยธรรมดาเจ้าไปหาหมอบ่ได้เดะ จะต้องเป็นคักอีหลี แล้วเจ้าก็ต้องจอง จองซัวบ่แม่นว่า มื้อนี้เฮาโน่นนี่นั่นแล้วเฮาไปได้จั่งซี้นะ มันบ่คือหลายอย่างค่ะพี่น้องหลายอย่าง เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิมีเรื่องมาเว้าฟังอีก